สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวขายแบตเตอรี่ของกล้องวิดีโอยี่ห้อ JVC นะครับ นี่เป็นโค้ดเป็นรหัสนะครับ J JVC bn-vf เจ็ดศูนย์เจ็ด ยู นะครับคุณผู้ชมครับ ลักษณะก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับสำหรับกล้องวิดีโอลักษณะเหมือนแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็น ลิเธียมไอออนนะครับคุณผู้ชมครับแบตเตอรี่ used for ก็คือใช้สำหรับกล้องถ่ายวิดีโอนะครับ กล้องวิดีโอรุ่น GR-D สองห้าศูนย์ แล้วก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นพวกตระกูลเป็นซีรีส์ GR นะครับเป็นซีรีส์ GR นะครับ GRD สองห้าศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดห้า สองเก้าศูนย์ นะครับแล้วก็ GR-DF Series นะครับที่มันใช้ได้นะครับ ถ้ากล้องวิดีโอท่านใดขึ้นต้นด้วย GR แล้วก็ D สองห้าศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดห้า สองเก้าศูนย์ แบบนี้ใช้ได้แน่นอนนะครับเขาเรียกว่า GR-DF Series นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับแบตเตอรี่ก็เป็นของใหม่เก่าเก็บนะครับคุณผู้ชมครับยังไม่เคยใช้งานนะครับคุณผู้ชมครับผมแกะออกมาดูเท่านั้นเองนะครับผมดูขั้วแบตเตอรี่แล้วไม่มีการใช้งานเลยนะครับใหม่กริบเลยนะครับเป็นแบตเตอรี่มือหนึ่งเก่าเก็บนะครับคุณผู้ชมครับนี่โค้ดนะครับ bn-vf เจ็ดศูนย์เจ็ด ยู นะครับคุณผู้ชมครับขนาดเจ็ดร้อยมิลลิแอมนะครับลิเธียมนะครับเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับก็อย่างที่บอกนะครับรุ่นที่ใช้งานได้ก็ตามนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ GRD สองห้าศูนย์ GRD สองเจ็ดศูนย์ GRD สองเจ็ดห้า GRD สองเก้าศูนย์ นะครับเป็น GR-DF Series นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคาหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ